คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย channel สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับสูตรเจาะหวยฮานอย2ตัวเน้นรูดนะครับในรอบพิเศษปกติและก็ VIP นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่ 23 เดือน 7 พ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมเมื่อวานนะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวนะครับก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับเมื่อวานก็สล็อตแตกนะครับเมื่อวานเข้าเต็มๆนะครับเมื่อวานก็มาทั้งคู่นะครับมา ให้รูด1นะครับแล้วก็รูด7นะครับเมื่อวานนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับรูด1นะครับก็จะเข้า61ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับเข้า31ในรอบพิเศษ แล้วก็เข้า10ในรอบปกตินะครับเน้นรอบให้ด้วยนะครับผมในรอบพิเศษเข้า31นะครับเมื่อวานนะครับก็ ปังมากนะครับสูตรนี้นะครับผมนก็พลาดยากนะครับ สำหรับ7นะครับผมก็มายกสุดท้ายนะครับผมมา70นะครับ07นะครับ ในรอบ VIP นะครับเมื่อวานก็ได้เฮนะครับผมพี่น้องสำหรับเม็ดเดียวเมื่อวานนะครับผมแตกโต๊ดนะครับเมื่อวานเข้าโต๊ด678นะครับประมาณนี้นะครับผมเมื่อวานนะครับ678เลขที่ออก768นะครับเมื่อวานนะครับในรอบ VIP นะครับเข้าตัวติ๊กด้วยนะสำหรับเม็ดเดียวนะครับเมื่อวานนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับผมก็เข้านะครับผมเข้าตัวเจาะเข้าตัวเน้นด้วยนะครับ แล้วก็เข้าตัวเน้นเบิ้ลนะครับเมื่อวานน่าจะเน้นเบิ้ลให้ด้วย66นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับที่รอบออกปกตินะครับออก166นะครับก็เข้าทั้งเบิ้ลนะครับปังมากนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับกับตัวเลขสูตรเจาะเมื่อวานนะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่ 23 นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับแล้วก็ไปสรุปดูผลงานนะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็จะมาย้อนดูสถิตินะครับให้ FC พี่น้องได้รับชมเมื่อวานนะครับ ของวันที่ 21 นะครับตัวเด่นจะเป็นของวันที่ 22 นะครับก็จะมีเลข 9 นะครับ เลข7เลข3เลข8เลข5เลข0นะครับเมื่อวานนะครับของวันที่21จะเป็นของวันที่22นะครับตัวเด่นนะครับไม่งงนะครับผมเนาะ เลข9มาดูกันนะครับผม9มาหรือเปล่านะครับผม9มานะครับผมมา961ถูกนะครับมาเลขวิ่งนะครับ สำหรับ7นะครับตัวเด่นเมื่อวานก็มานะครับผมมา7070ก็มาเลข7วิ่งถูกนะครับ สำหรับ1ของเราที่จับมาได้นะครับผมมานะครับผมมา6116นี่นะครับ มา31มา10ถูกนะครับ สำหรับ8นะครับที่เจาะออกมาได้8มานะครับผมถูกนะครับผมมา68นะครับสำหรับ5เมื่อวานก็มานะครับผมมาด้วยกันเลย5กับ0นี่นะครับ ถูก สำหรับ0ก็มา50 10 70 3เด้งนะครับ1ก็มา3เด้งนะครับผมมา61 31 10นะครับ แล้วก็เลขวิ่งด้วยสำหรับ7มา2เด้งก็แล้วกันนะครับผมมาเลขวิ่งแล้วก็มาเลขรูดนะครับ ก็มาดูนะครับผมสำหรับเจาะรอบนะครับก็ถือว่าตัวเลขเข้านะครับผมเนาะถ้ารูด1ก็จะเข้า61 31 10ไม่ผิดหวังถ้ารูด7ก็จะได้เฮช้าหน่อย70นะครับก็มาดูเน้นรอบนะครับผมเน้นรอบนะครับแอดมินเน้นให้อยู่รอบพิเศษ เน้นให้13กับ45นะครับแล้วก็71เข้า1331ถูกนะครับผมพี่น้องเน้นรอบถูกเน้นตัวถูกด้วยนะครับ สำหรับปกตินะครับเจาะให้อยู่ที่7นะครับผมออก66เฉยเลยให้7667ไม่เป็นไรนะครับเนาะกับ10นะครับ สำหรับ VIP เน้นอยู่ที่0มานะครับผมมา70แต่ว่าเจาะไปไม่ถึงนะครับสำหรับสายรูดได้เฮนะครับผมเนาะสำหรับ7นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็ไม่น้อยหน้านะครับผมว่าเบิ้ลค่อยเข้าอยู่นะครับผม66นะครับนี่นะครับ ก็ถือว่าถ้าเอาไปชมก็ถือว่าได้เฮอยู่ในนอยปกตินะครับแค่3คู่เองนะครับก็ไม่ถือว่าเสียหายนะครับ3คู่ได้เฮนะครับผมเนาะ66นะครับ สำหรับ3ตัวนะครับผม3ตัวมัดรวม3นอยก็เก็บเข้าโต๊ดนะครับ113ออก55 531เกียบนะครับ สำหรับ3ตัวโต๊ดนะครับแล้วก็857ออก6 6 7 6 8นิดเดียวสำหรับเม็ดเดียวเข้าโต๊ดนะครับผมตัวติ๊กด้วยนะครับ3ตัวนะครับปังมากเมื่อวานเม็ดเดียวปังมากนะครับ สำหรับนะครับ ตัวที่ติ๊กไว้ให้นะครับผม ก็เก็บเข้านะครับผมเนาะเก็บเข้าโต๊ดแล้วก็130ติ๊กไว้ให้นะครับออก531นั่นเฉียดนะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางก็เฉียด3คู่นะครับมีเหลือแต่เม็ดเดียวทั้งนั้นนะครับเนาะกับตัวเลขแนวทางในงวดวันที่22นะครับแอดมินก็มาสรุปให้ดูนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับตัวเลขในงวดวันที่22ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องด้วยนะครับ ก็มาชมกันต่อเลยนะครับกับตัวเลขวันที่23นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันที่23นะครับตัวเด่นก็จะเป็นเลข1เลข3เลข4เลข6เลข0เลข8นะครับตัวเด่นที่เจาะออกมาตามสูตรนะครับแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับผมนอกสูตรแต่ละวันได้1ได้3ได้4ได้6ได้7ได้8นะครับผมนอกก็มาดูนะครับ1 0 3 6 8 4เมื่อวานมาเต็มๆนะครับสำหรับเลขในตารางนะครับ สำหรับเลขในตารางมาทุกตัวนะครับสำหรับเน้นรูดนะครับผมเน้นอยู่ที่0กับ1นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ รอบแรกจออยู่ที่3นะครับก็จะมี35 32 30 39เด่นๆก็จะเป็น39นะครับกับ30นะครับสำหรับคนงบน้อยแล้วก็32กับ30ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์สำหรับ ปานกลางนะครับเนาะสำหรับปกติจออยู่ที่1นะครับก็จะมี31 71 61 01ก็จะมี71กับ61ตัวเด่น31กับ01ก็ต้องลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ VIP ยกสุดท้ายนะครับผมงวดนี้เน้นอยู่ที่0เหมือนเดิมนะครับก็จะมี08 06 05 01มี01นะครับกับ06นะครับคือตัวเด่นนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถเลือกในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะครับเจาะมาแล้วนะครับผม สำหรับ3ตัวมัดรวม3หน่วยนะครับก็จะมี435 039นะครับผมเนาะแอดมินก็จะเจาะให้4คู่นะครับก็จะมี681 371แล้วก็306แล้วก็410เจาะให้4คู่นะครับก็จะมี435 861นะครับ410นะครับแล้วก็371นะครับคือตัวเด่นนะครับสำหรับ306 039ก็ต้องลองนะครับเนาะถ้าอยากลองก็สามารถเอาไปชื่นชมได้นะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับ ก็มาดูนะครับชุดเบิ้ลวันนี้นะครับผมก็ให้3คู่เหมือนเดิมไม่เยอะนะครับก็จะมี3 3 4 4 6 6นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่23นะครับเดือน7พ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความลุ้นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจะออกไปแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินด้วยนะครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับที่สนใจที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ